จุดแรกครับผม กลับหายดิพี่น้อง มีแต้มบ่ อือจุดแรกแต้มแรกเลยพี่น้องเอานั่นเลยพี่น้อง อุ้ยลูกน้อยมากพี่น้อง เอาพี่น้องเสือกตึงๆนั่นครับ กลับหายพี่น้องเสือกตึงไปทางนั้น เดี๋ยวเบิ้งทางนี้ เอานั่นเด้พี่น้อง บ่พลาดพี่น้องนี่ครับผม มาลุ้นหลังสุดท้ายน้ำกันครับผม หลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย เอาพี่น้องนี่เด้ครับ สวัสดีครับผม พามาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องพามาดักหนูครับผม พามาดักหนู มาเบิ่งหมายน้ำกันพี่น้องบ่เว้าหลายบ่ใหญ่ห่างครับผม เบิ่งหมายก่อน นี่เด้อพี่น้องหมายเฮา เป็น ดง ป่า ดงป่าพี่น้อง รอบนอก รอบนอกพี่น้องก็จะเป็น ไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหน้าเขารอบๆนอกเป็นหน้าเขา เขาก็เกี่ยวดนแล้วครับ เขาเกี่ยวดนแล้วพี่น้อง เขาเกี่ยวดนแล้วครับ หนูก็เริ่มท่อนแล้วพี่น้อง เริ่มท่อนมา นี่ละมองผมใส่อยู่นี่แหละพี่น้อง เริ่ม เห็นทางหนูเห็นอย่างไรแล้วครับผมมีพอมีทางมีอย่างงามอยู่พี่น้องงามอยู่ งามอยู่ ยางเบิ่งสำรวจสักพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็ ดัก ไว้สามสี่อันแล้วพี่น้องดักไปสามสี่อันละ มาเบิ่ง อุปกรณ์แล้วก็เหยื่อน้ำกันพี่น้อง มือนี้ผ้ามาดักกับเหล็กครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเหยื่อ เหยื่อใส่เป็นเหยื่อกระปู เผาเด้อพี่น้องเด้อกระปูเผาพี่น้อง แล้วก็อันนี้ กับเหล็กครับผม นี่ครับ กับเหล็กกับเหยื่อกระปูเผา แล้วก็ฉีดด้วย น้ำหอมปลาพนุ่มดาวนี่สีฟ้าพี่น้อง เขาดีอยู่พี่น้อง เคยใส่กับเขาดีครับ มาเบิง <coughs> สภาพไม้เหมือนกันพี่น้องนี่พี่น้อง นี่ เบิงรูนี่พี่น้อง นี่รูนี่ ทางไปทางนั้นแล้วก็ทางขึ้นมานี่ ผมดักไว้นี่พี่น้องนี่ดักไว้นี่เป็นทาง แลนไปแลนมานี่ครับดักไว้นี่จุดหนึ่งครับพี่น้อง ดักไว้นี่จุดหนึ่ง ปกไว้จังน้อยครับ ดักแล้วจุดหนึ่งมาเบิ่งตรงนี้น้ำกันพี่น้อง <coughs> นี่พี่น้อง จุดนี้ก็เป็นจุดมองหนูหาอยู่หากินพี่น้องมาพัก นี่ มีอยู่นี่อีกขวยหนึ่งพี่น้องนี่ ห้อยหญ้าห้อยหยังยังใหม่ๆอยู่ครับนี่ เป็นทางหนูหลายพี่น้องทางหลาย ก็จะเป็นห้อย หาอยู่หากินนี่แหละพี่น้องแถวนี้แหละนี่น้ำมูลนี่ครับ ผมดักไว้นี่จุดหนึ่ง ตรงพุ่นอันนึง แล้วก็ตรงพุ่นอันนึงพี่น้องจุดนี้ดักไปแล้วสามอันกัน ขี่ดัก ดักไปนี่แหละพี่น้องดักไปนี่ก็ทางพุ่น ปีกายเคยมาสันตอกนี่ดูหนูกระลายแห้งนี่จุดนี้พี่น้อง แล้วก็พูนพี่น้องเป็น คันแท่หน้าเป็นปลาหญ้าค่าอยู่ไกลครับมองนั่นกับหนูหลาย มีไปทั่วแหละพี่น้องเพราะว่า รอบๆเป็นหน้าเขาพี่น้อง มีไปทั่วครับผมพอรอบๆเป็นหน้าเขาพี่น้องหน้าเขาแล้วก็ มองนี่เป็นหน้าเก๊กพี่น้องเขาเดินหน้าเก๊ก บ่ได้เฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังบ่ได้มีคนมาเซาเฮ็ดหน้า เวลานั้นหน้าแรงมาหนูก็มาถอนอยู่นี่แหละพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยว มีจุดใดงามๆเดี๋ยวให้เบิ่งอีกพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งอีก จากจุดสองจุดแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตดักครับผม โอเคนะพี่น้องเนาะ ไปลุยกันเลยครับผม มาเบิ่งจุดนี้น้ำกันครับผมนี่ครับพี่น้อง ดักไว้นี่ครับผม มาเบิ่งรอยพี่น้องวันนี้ นี่พี่น้อง รอยเป็น หาอยู่หากินครับผม นี่พี่น้อง นี่ รอยหาอยู่หากินนี่ครับ ใหม่ๆอยู่เลยครับผมทางเที่ยวทางหยัง โอเคครับ จุดนี้สวยครับผมได้รุ่นครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ดักไปประมาณสิบอันพี่น้อง ดักไปประมาณสิบอันมองดักก็ส่งหายากอยู่ครับผม นี่เป็นมองเป็นมองไปพี่น้องอันนี้เรือครับผม เดี๋ยวรุ่นกันมื้อเช้าครับผม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผมพบพอกันคือครับพี่น้อง เช้านี้สิพาไปยามหนูครับผมเมื่อวานมาดักกับเหล็กไว้พี่น้องมาใส่กับเหล็กไว้ ประมาณสิบห้าหลังพี่น้องประมาณสิบห้าหลัง เป็นเหยื่อกระปูครับผม เหยื่อกระปูแล้วก็ฉีดด้วย น้ำยาปรับผ้านุ่มพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิมีโตมีแต้มให้ได้รับชมบ่เด้อครับเด้อโอเคครับผม ไปลุยกันเลยครับผม มาลุ้นน้ำกันครับผม จุดแรกอยู่นี่พี่น้อง มีห้อยอยู่ครับนี่อยู่หมู่ปลาหยาค่าครับผม อยู่หมู่ปลาหยาค่าพี่น้อง มีห้อยเป็นแต่ดักบ่วงแต่ว่าบ่ได้ดักพี่น้องว่ากับเหล็กอันเดียวเลยครับ ว่างกับเหล็กอันเดียวเลยพี่น้องบ่ได้ บ่ได้ว่างบ่วงบ่ได้ใส่บ่วงเลยครับ มาลุ้นน้ำกันครับผม หมานบ่พี่น้องขอให้มันหมาน จุดแรกครับผม กลับหายดิพี่น้อง มีแต้มบ่ อือจุดแรกแต้มแรกเลยพี่น้อง นั่นครับ บ่พลาดเลยครับผม นี่พี่น้อง กับปู เอาเรื่องพี่น้องเยอะกับปูเผา แต้มแรกมาแล้วครับจุดแรกแต้มแรกเลยพี่น้องใส่งามๆ เต็มเต็มเลยพี่น้องเต็มเต็มเลย โอเคครับผม จุดแรกพี่น้องจุดแรก จุดแรกแต้มแรกครับผม หมานโอเค จุดที่สองอยู่นี่พี่น้องจุดที่สอง นี่คุยครับแต่ว่า เป็นคุยบ่ใหม่ปานใดพี่น้องส่งแบบเป็นเก่าๆบ่แน่ใจว่าสิมีโตอยู่บ่นะครับน้องพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง จะหมานบ่จะหมานบ่ เป็นคุยเก่าๆพี่น้องแต่ว่า หาก่อน เอานั่นได้พี่น้อง อุ้ยลูกน้อยมากพี่น้องนี่ นั่นครับ ลูกน้อยมากินก้อนพี่น้อง ขุยเก่าๆแสดงว่ามีโตอยู่พี่น้องแสดงมีโตอยู่ ผมดักไว้อันเดียวนึงพี่น้องจุดนี้โอเคครับผม เหยื่อกับปูทำงานครับผมโอเคครับ เหยื่อกับปูเผาทำงานพี่น้อง สองหลังสองแต้มเลยครับผม สองหลังสองแต้ม จุดเมื่อกี้เสียดายครับดักไว้แค่อันเดียวพี่น้องหนูน้อยมากินก่อน เดี๋ยวมาลุ้นจุดนี้นำกันครับผมนี่พี่น้อง ปลาหยาค่าคือเก่าครับผม สิหมานบ่พี่น้องจุดนี้ ผมหาก่อนผมดักไว้ใส่ จุดนี้บ่เอาพี่น้องนี่ครับ เหยื่อยังคือเก่า มาลุ้นกันต่อครับผม จุดนี้ดักไว้ สองหรือสามนี่เลยพี่น้อง แล้วก็จุดพวกนี้ประมาณสามหลังนะครับ เดี๋ยวเบิ้งตรงนี้กันก่อนครับผม หาก่อนพี่น้อง ผมไม้ผมขอดหญ้าไว้ อยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ อ่าเห็นไม้แล้วพี่น้องผมขอดหญ้าเสื่องไว้ ผมขอดหญ้าเสื่องไว้ เดี๋ยวพี่น้อง หาก่อน อุ้ยบ่เอาพี่น้อง บ่เอาครับนี่พี่น้อง ผมเอาว่างไว้แบบนี้เลยครับ เป็นตาเอาแห้งพี่น้องบ่เอา โอเคครับผมรุ่นกันล้างต่อไปครับ หลังนึงอยู่นั่นพี่น้องตรงข้ามกันนะครับข้ามไปนั่นพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม จุดนี้เป็นแต่มีแห้งพี่น้องมีร่อย กัดร่อยยัง เอ้ยขอให้มันหมานครับผม สิเอาบ่ ไปพี่น้องผมหาก่อน นี่ตรงใด ใส่แล้วก็ลงเองพี่น้อง หาก่อน อุ้ยบ่เอาพี่น้อง จุดนี้ก็งามแห้ง บ่เอาครับเหยื่อคือเก่าโอเคครับผม รุ่นกันหลังต่อไปครับ มาลุ้นกันต่อครับผม ข้างหน้าเลยพี่น้อง อีกหลังนึง สิอันบ่หมานบ่ เหยื่อกับปูสิทำงานบ่ นิ่งพี่น้องทางงามแห้งพี่น้อง ทางไปพี่น้อง ทางงามแห้ง ยังบ่เอาครับผม โอเคครับ เป็นจังได้พี่น้อง ความหวังเลยพี่น้องนี่จุดนี้ นี่จุดเบิ่งนี่ งามแห้ง ร้อย กัดหญ้ากัดหยัง ความหวังเลย โอ้ยนี่ก็บ่เอาพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่ง ร้อยกัดหญ้ากัดหยังครับ นี่ ลูกเพิ่นก็อยู่นี่พี่น้องนี่ลูกหนึ่งอยู่นี่ อีกลูกหนึ่งก็อยู่นี่ แถวๆนี่พี่น้องนี่ลูกหนึ่งอยู่นี่ นี่ อีกลูกหนึ่งก็อยู่นี่ไม่ไหมพี่น้องจะได้ก็มีโตนี่มีหญ้าห้อยกัดหญ้ากัดหยังอยู่ นี่ บ่เอา เอ้ นี่พี่น้อง โอเคครับรุ่นกันจุดต่อไปพี่น้องอุ้ย รอกันแค่สองหลังแรก หลังต่อมา หอบเลย บ่เอาเลยโอเคครับผม มาลุ้นน้องกันต่อครับอีกจุดหนึงอยู่ตรงนี้พี่น้อง แต้มสามแต้มสามจะมาไหม ยามผ่านมาหลายหลังแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องเสือกตึงๆนั่นครับ กลับหายพี่น้องเสือกตึงไปทางนั้น เดี๋ยวเบิ้งทางนี้ เอานั่นเด้พี่น้อง แต้มสามมาแล้วครับผมอู้ยเธอแต้มสามสีมาได้พี่น้อง นั่นครับ แต้มบ่ใหญ่พี่น้องหนูดุนดุน โอเคครับผมมันหมาน เดี๋ยวมาลุ้นจุดนี้ครับปลาหญ้าคาพี่น้อง มีอีกสองหลัง ในปลาหญ้าคานี่มีอีกสองหลัง หมานบ่ มาลุ้นน้ำกันครับผม อ่า ตรงนี้จุดหนึ่งพี่น้อง โอ้ยบ่หมานพี่น้อง นิ่งเลยครับผม ยังคือเก่าแต่ว่าจุดนี้กับบ่งามหรอกพี่น้องบ่มีรอยมีหยังแต่ใส่ไว้ครับ บ่มีรอยมีหยังก็ดักไว้ เชือกฟุก อีกจุดหนึ่งอยู่นี่ครับ อืม เจอแล้วพี่น้อง ผมดักไว้ที่พี่น้อง สองหลัง จุดนี้ดักไว้สองหลังพี่น้องเพื่อฟุกว่าสั่นบ่ฟุกเลยพี่น้อง <laughs> โอเคครับเหลืออีกสองหลัง อยู่ผู้อีกสองหลังพี่น้องอยู่ไกลๆพุ่นโอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ไปลุ้นน้ำกันครับผมไปลุ้นน้ำกัน แต่ว่าก่อนอื่นนี่ ต้องหาก่อนพี่น้อง ผมไม้ ไม้หญ้าไว้พี่น้อง ไม้ขอดหญ้าไว้ เพราะว่า อยู่ไกลคนเนาะพี่น้อง จุดนี้อ่ะเจอแล้วพี่น้อง อยู่ไกลคน เขาเจ้านอนหน้าผมเลยไม้ขอดหญ้าไว้ บ่พลาดพี่น้องนี่ครับผม เหยื่อกับปูทำงาน โอเคครับผม แต้มซีมันหมานครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายน้ำกันครับผม หลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย เอาพี่น้องนี่ดิครับ ได้อยู่ เต็มอีกแล้วพี่น้องเต็มอีกแล้วใส่งามๆพี่น้องตัวนี้ เต็มข้อพี่น้องเต็มข้อโอเคครับผม มาสรุปผลงานรับกันครับผม ผลงาน ดักกับเหล็กพี่น้อง กับเหล็กสิบห้าหลังครับ แล้วก็ เหยื่อกับปูเนาะพี่น้องเป็นเหยื่อกับปูเผา แล้วก็ฉีดด้วย น้ำหอมดาวนี่สีฟ้าพี่น้อง ถือว่าแก้ว หาแต้มพี่น้อง ถือว่าหาแต้มครับผม ถือว่าแก๋วถือว่าแก๋ว แต่เสียดายอยู่จุดหนึ่งพี่น้องบ่เข้ายักโตเลยหาหกหลัง จุดนั้นไม้งามพร้อมบ่เข้าเลย นะสิมีคนมากวนก่อนแหละพี่น้องหนูเขียวหนูระแวงหนูบ่ยอมเข้าเลยครับผม มาเบิ่งแต้มน้ำกันอีกครั้งหนึงครับผม หาแต้มครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง นี่ครับผม มีแต้มใหญ่อยู่แต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มใหญ่อยู่แต้มหนึ่งแต้มเท้าแล้วก็น้อยๆลดลันลงมาพี่น้อง หาแต้มก็ถือว่าหมานครับผมถือว่าหมาน ถือว่าหมาน ถือว่าผ่านอยู่พี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่ หมายบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องปีนี้ บ่ค่อยงามปานใดจุดนี้ สุปีจุดนี้นี่หนูหลายแห้งครับผม หนูนี่มีแต่ไส้บักใหญ่ๆเลยครับ ไส้บักเอฟเลยพี่น้อง ว่าปีนี้บ่ปานใดแต่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม อย่าลืมนะพี่น้องกับเหล็ก เหยื่อกับปูเผา ฉีดด้วยน้ำหอมดาวนี่สีฟ้าพี่น้องหมานครับผม ถือว่าผ่าน ขอบคุณทุกการรับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ ขอบคุณครับผม